สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายไหมก็สิพามาเบิ่งเม็ดสะตองามๆยายไหมแกะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า มีแต่เม็ดงามๆค่ะ บ่มีหนอนเลยค่ะพี่น้องจ้า มีแต่เม็ดงามๆค่ะพี่น้อง กินกับส้มตำนี่แซ่บละพี่น้องจ้าอ่าเอาไปผัดกับหมูสามชั้นเอาไปผัดสะตอกุ้ง ยิ่งแซ่บเลยค่ะพี่น้องยายไหมนี่มักหลายค่ะผัดสะตอกุ้งหมูอะไรพวกนี้ค่ะยายไหมผัดไปแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมจะลงคลิปเต็มๆให้ดูค่ะ นี่เห็นไหมคะเม็ดงามๆค่ะพี่น้อง บ่มีหนอนบ่มีหยังเจาะเลยค่ะยายไหมเคยซื้อนะโอ้โห แกะออกมามีแต่หนอนราบซาบค่ะพี่น้องจ๋า บ่ไหวค่ะ นี่ยายไหมนั่งใช้เวลาแกะนาน <laughs> มันเยอะฝักค่ะพี่น้องนี่ค่ะยายไหมเอาเม็ดให้เบิ่งค่ะเนี่ย เม็ดงามหลายค่ะ ผู้ใดมักอ่าสายสตอนี่โอ้ถูกใจเลยค่ะพี่น้อง งามๆถูกใจนี่ยายไหมแกะใส่กล่องไว้ก่อนค่ะเกือบเต็มกล่องพี่น้องเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่น้องจ้า มีแต่เม็ดสวยๆยายไหมเลือกให้เบิ่งค่ะนี่นี่ นี่ค่ะเม็ดงามงามและอ่อนนะคะบ่บ่แข็งเท่าไหร่ค่ะนุ่มๆอ่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ เม็ดสตอกำลังพอกินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งเอาไปผัดนี่อื้อหือแซ่บขนาดเลยค่ะนี่ ยายไหมบอกเลยว่าหลายคนมักสตอค่ะและช่วงนี้แพงด้วยค่ะสตอค่ะยิ่งช่วงหน้ามันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นี่แพงแพงมากๆค่ะ ช่วงเวลามันถูกมันก็พอกินค่ะพี่น้องจ้า ยายไหมนี่เป็นคนที่มักสตอคนหนึ่งแหละค่ะมักมักค่ะพี่น้องมักกินแซ่บเด้อ กินเปล่าๆไปกินกับน้ำพริกปลาทูนี่ก็แซ่บค่ะไปกินกับน้ำพริกกะปิค่ะหรือกินกับพริกปลาร้ากันก็แซ่บค่ะพี่น้อง ยิ่งกินกับส้มตำนี่โอ้ยยิ่งแซ่บหลายค่ะ มื้อนี้ยายแม็กสิเอาไปผัดใส่หมูจะเป็นหมูสามชั้นหรือหมูอะไรก็คอยดูค่ะพี่น้อง ยายไหมสิผัดแซ่บๆให้สามียายไหมเป็นคนผัดคือเก่าค่ะ สุดยอดของฝีมือสามียายไหมค่ะแซ่บขนาดค่ะพี่น้อง กินเนี่ยโอ้ยกลิ่นน้ำพริกหอมมากๆเวลาผัดออกมาค่ะ อ่าจะใส่หมูใส่กุ้งกันก็แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า ยิ่งน้ำกุ้งออกมานิดๆเนี่ยหืมฉ่ำๆเนี่ยสุดยอดค่ะ ความแซ่บเอาไปคลุกกับข้าวสวย ร้อนๆค่ะพี่น้องโอ้โหบ่อยากบอกบ่อยากบรรยาย ว่ามันแซ่บขนาดไหนค่ะความสุด ฝีมือจริงค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกแรงใจค่ะยายไหมก็มาเอาทายเม็ดสตอให้เบิ่งนะคะเด้อเม็ดงามๆให้พี่น้องอ่อนซ้อนน้ำค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะสวัสดีค่ะ